ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบสอง ฝืนชะตาคนไร้ค่าตอนที่สองร้อยหกสิบสอง พระอาทิตย์ตกดินแสงที่สุดขอบฟ้าส่องบริเวณรอบหมู่บ้านตระกูลซูเป็นสีแดงสว่างไสวคนในหมู่บ้านต่างยุ่งอยู่กับงานของตนวันนี้ผลงานของเหล่านายพรานนั้นไม่เลวทีเดียวพวกเขาล่าหมูป่าตัวใหญ่เป็นพิเศษมาได้สองตัว หมูป่าโตเต็มวัยสองตัวพอที่จะแบ่งเนื้อให้คนในหมู่บ้านไปตามแต่ละบ้านได้ไม่น้อยเลยทีเดียว หนังหมูพร้อมขนและกระดูกที่เหลือยังสามารถนำไปแลกเป็นเงินทองจำนวนหนึ่งในเมืองที่ไม่ไกลจากนี้อีกด้วย ในขณะที่พวกผู้ใหญ่กำลังยุ่งกับการพูดคุยหัวเราะอยู่นั้นเด็กๆในหมู่บ้านต่างรวมตัวอยู่หน้าหมู่บ้านมีหัวหน้าครูฝึกของหมู่บ้านเป็นผู้ฝึกสอนให้ เด็กๆอายุ แปดเก้า ขวบเหล่านี้เป็นความหวังของหมู่บ้านตระกูลซูหมู่บ้านนี้ให้กำเนิดซูหว่านขึ้นมาได้รับรางวัลจำนวนมากจากบ้านหลักของตระกูลซูและเงินรางวัลที่ได้มานั้นใช้เป็นเงินทุนในการฝึกซ้อมของเด็กๆเหล่านี้ หัวหน้าครูฝึกของหมู่บ้านตระกูลซูแซ่จางเขาเป็นคนเดียวที่ใช้แซ่อื่นและเป็นส่วนน้อยของคนที่ปลุกพลังวิญญาณได้สำเร็จในหมู่บ้านแม้ว่าตลอดชีวิตนี้เขาจะเป็นเพียงแค่นักอัญเชิญขั้นเก้าซึ่งเป็นขั้นต่ำที่สุดของนักอัญเชิญ แต่ก็ไม่อาจจะขวางกั้นจิตใจที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นของเขาได้ในตอนนี้เขากำลังสอนเด็กๆเรื่องการทำจิตใจให้สงบนิ่งไร้สิ่งรบกวนดึงพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกายซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆคนที่อัจฉริยะจะสามารถเข้าสู่สภาวะไร้สิ่งรบกวนได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นโอกาสในการดึงพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกายก็จะสูงไปด้วย เมื่อสามารถดึงพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกายได้ในครั้งแรกแล้วนั้นอนาคตจะสามารถปลุกพลังวิญญาณได้สำเร็จเป็นนักอัญเชิญแน่นอน ขณะที่ซูรุ่ยและซูหว่านเดินมาถึงหน้าหมู่บ้านอย่างช้าๆสิ่งที่เห็นก็คือบรรยากาศที่ครึกครื้นเรียบสงบแบบนี้ นี่พวกเจ้าเป็นใครกัน ในขณะที่กลุ่มเด็กๆกำลังสงบจิตนั้นกลับมีเด็กชายที่ซุกซนคนหนึ่งแอบลืมตาขึ้นผลลัพธ์คือเขาเห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังย่างกรายเข้ามาพร้อมแสงตะวันที่กำลังตกดิน ปีนี้ซูเช่อเพิ่งอายุเจ็ดขวบจึงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับซูหว่านมากนักเขาแค่รู้สึกว่าพี่ชายพี่สาวที่อยู่ตรงหน้าหน้าตาดีมากทีเดียว อีกทั้งชุดที่ทั้งสองสวมใส่ก็ช่างคุ้นตายิ่งนักเหมือนกับชุดที่นักอัญเชิญผู้เก่งกาจในสมุดภาพที่หัวหน้าครูฝึกจางถืออยู่นั้นสวมใส่ ในตอนนี้เองสิ้นเสียงใสๆของซูเช่อเด็กๆในบริเวณนั้นต่างก็ลืมตาขึ้นทันทีด้วยความประหลาดใจ หัวหน้าครูฝึกจางก็ดึงตัวเองออกจากการทำสมาธิหันมองซูหว่านและซูรุ่ยชุดยาวสีครามที่มีลวดลายสีเงินตามขอบเป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับนักอัญเชิญระดับกลางสวมใส่ นี่เคยเป็นเป้าหมายที่หัวหน้าครูฝึกจางพยายามจะไปให้ถึงมาโดยตลอด ส่วนชุดสีขาวเงินปักลวดลายสีทองอร่ามนั้นเป็นสัญลักษณ์ของนักอัญเชิญขั้นสูงเป็นครั้งแรกที่หัวหน้าครูฝึกจางได้เห็นนักอัญเชิญขั้นสูงในระยะใกล้เพียงนี้อีกทั้งฝ่ายตรงข้ามยังเป็นหนุ่มรูปงามขนาดนี้ นี่เป็นผู้สืบทอดของตระกูลไหนหรือหรือจะเป็นอัจฉริยะจากราชวิทยาลัยนักอัญเชิญกันนะ ชั่วขณะหนึ่งหัวหน้าครูฝึกจางนิ่งอยู่กับที่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี และในกลุ่มเด็กๆเหล่านั้นก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังกระพริบตาดวงโตของนาง นางมองไปยังซูรุ่ย จากนั้นนางมองไปยังซูหว่านในตอนนี้เองดวงตาของนางเป็นประกายขึ้นพี่หญิงเสี่ยวหวานพี่หญิงเสี่ยวหวานพี่กลับมาแล้วหรือ อืม ซูหว่านส่งยิ้มให้เด็กหญิงคนนั้นซูเหมยไม่ได้เจอกันสองปีเจ้าตัวสูงขึ้นไม่น้อยเลยนะ ซูเหมยเป็นน้องสาวของเอ้อชวนและชื่อจริงของเอ้อชวนแน่นอนว่าชื่อซูชวน เป็นลูกคนที่สองของบ้าน ดังนั้นทุกคนจึงเคยชินที่จะเรียกเขาว่าเอ้อชวนเจ้ารองชวนแค่นั้นเอง ที่บ้านของพวกเขาสามพี่น้องดูแลกันและกันมาตั้งแต่เด็กอาศัยอยู่ข้างบ้านของซูหว่าน ดังนั้นจึงคุ้นเคยกับซูหว่านเป็นอย่างดี คุณหนูสามซู ในตอนนี้หัวหน้าครูฝึกจางก็ได้สติมาแล้วเช่นกันมองซูหว่านอย่างอึ้งอึ้งไม่เจอกันสองปีซูหว่านเปลี่ยนไปมากจริงๆใครๆต่างกล่าวกันว่าผู้หญิงเมื่อโตขึ้นเปลี่ยนแปลงได้สิบแปดแบบคำกล่าวนี้ไม่ผิดเลยสักนิด หัวหน้าครูฝึกจางไม่ได้พบกันนานเลย ซูหว่านยิ้มให้หัวหน้าครูฝึกจางเช่นกัน จากนั้นสายตาไปตกอยู่ด้านในหมู่บ้านวันนี้ดูเหมือนจะคึกคักจังนะ พี่หญิงเสี่ยวหวานวันนี้พวกพี่รองล่าหมูป่าตัวใหญ่มากมาได้สองตัวเลย คืนนี้ให้พี่ใหญ่ของข้าตุ๋นเนื้อให้พี่ทานดีไหมพี่ชอบเนื้อตุ๋นฝีมือพี่ใหญ่ที่สุดเลยไม่ใช่หรือ เออ ซูหว่านชะงักไปเล็กน้อยแล้วนึกขึ้นมาได้พี่ใหญ่ของซูเหมยและซูชวนมีชื่อว่าซูชิงแค่แค่ซูชิงคนนี้เป็นรักแรกของเจ้าของร่างเดิมซูหว่าน แน่นอนว่าที่จริงแล้วก็แค่เพื่อนเล่นสมัยเด็กที่ยังไม่รู้ความบ้านของซูเต๋อมีบุตรสาวสามคนบ้านของซูชิงมีแค่สามพี่น้อง เพราะบิดามารดาของซูชิงเสียไปเร็วมากเขาดูแลน้องชายน้องสาวตั้งแต่ยังเด็กมาก ส่วนคู่สามีภรรยาซูเต๋อนั้นจิตใจเมตตาบ้านทั้งสองก็อยู่ใกล้กัน ดังนั้นจึงทานอาหารด้วยกันอยู่บ่อยๆวันสำคัญตามเทศกาลต่างๆก็อยู่ด้วยกันความสัมพันธ์ของเด็กๆนั้นจึงดีไปด้วยพี่สาวคนโตและคนรองของซูหว่านอายุมากกว่าซูหว่านมากต่างก็แต่งงานออกเรือนไปตั้งนานแล้วสมัยเด็กซูหว่านจึงเที่ยวเล่นกับซูชิงอยู่บ่อยๆในตอนนั้นทั้งสองต่างก็เป็นอัจฉริยะตัวน้อยของหมู่บ้านทุกคนต่างก็คิดว่าทั้งสองจะต้องเป็นนักอัญเชิญพร้อมกันจากหมู่บ้านไปเมืองเหมยเทอับพร้อมกันเสียดายที่ภายหลังซูหว่านประสบความสำเร็จในการปลุกพลังวิญญาณส่วนซูชิงกลับไม่สำเร็จหลังจากนั้นเขาเข้าร่วมกลุ่มล่าสัตว์ขอ องค์หมู่บ้านกลายเป็นนายพรานที่เก่งที่สุดและอายุน้อยที่สุดของหมู่บ้านตระกูลซู ตั้งแต่ซูหว่านสามารถอัญเชิญกระบี่วิญญาณออกมาได้เส้นทางชีวิตของทั้งสองก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแม้ว่าทั้งสองจะเคยมีความรู้สึกดีๆที่ยากจะเข้าใจต่อกันแต่ต่างก็ไม่เคยพูดออกมาให้อีกฝ่ายรับรู้หลังจากนั้นทั้งสองต่างก็ยุ่งกับสิ่งที่ตนต้องรับผิดชอบจึงไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เจ้าของร่างเดิมของซูหว่านเป็นหญิงสาวที่โอหังอวดดีมาก ตอนที่จากหมู่บ้านไปอยู่กับตระกูลหลักนางไปด้วยจิตใจที่ละโมบโลภมากไม่เคยคิดเลยว่าตนจะกลับมายังหมู่บ้านเล็กๆในชนบทนี้อีก นางคิดว่าตัวเองนั้นเกิดมาเป็นหงส์สวรรค์ไม่ควรถูกกักขังอยู่ในหมู่บ้านอันแสนยากจนแห่งนี้แต่ต้องสยายปีกบินขึ้นสู่ที่สูง ส่วนซูชิงรวมทั้งคนในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเพียงแค่คนรู้จักในอดีตของนางที่ไม่มีความจำเป็นต้องเอ่ยถึงด้วยซ้ำคิดถึงตรงนี้ซูหว่านอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจครั้งหนึ่งแล้วตอบว่าพี่ไม่ได้ชิมอาหารฝีมือพี่ใหญ่นานมากแล้วจริงๆแค่แค่ ในตอนนี้เองซูรุ่ยที่ถูกทุกคนละเลยอดไม่ได้ที่จะกระแอมไอออกมาเบาๆยกมือขึ้นโอบไหล่ของซูหว่านภรรยาทำไมกลับมาถึงบ้านเกิดไม่แนะนำให้ข้าหน่อยหรือ คุณหนูสามท่านนี้คือ ที่จริงแล้วหัวหน้าครูฝึกจางเห็นซูรุ่ยตั้งนานแล้วนักอัญเชิญขั้นสูงยืนเด่นขนาดนั้นใครจะมองไม่เห็นเพียงแต่ฐานะของเขาห่างชั้นขนาดนั้นเขาไม่กล้าเอ่ยปากพูดกับซูรุ่ยโดยพลการ ข้าคือซูจัน ในที่สุดตอนนี้หัวหน้าครูฝึกจางก็ถามถึงเขาเสียทีซูรุ่ยยิ้มให้หัวหน้าครูฝึกจางข้าเป็นผู้ชายของซูหว่าน ประโยคสุดท้ายซูรุ่ยเน้นเสียงให้หนักขึ้นบ้าจริงในหุบเขาชนบทขนาดนี้ยังมีคู่แข่งอีกคนซ่อนตัวอยู่แม่ทัพซูไม่ชอบใจยิ่งนักแค่ทำอาหารเป็นจะเจ๋งแค่ไหนเชียว แม่ทัพซูแสดงออกให้เห็นว่าตนนั้นฝึกฝนจนได้คะแนนเต็มตั้งนานแล้ว เป็นไปตามคาดการจะเป็นสามีที่ดีในยุคสมัยใหม่ต้องเป็นยอดฝีมือด้านการทำอาหารซึ่งถือเป็นหนึ่งในอาวุธวิเศษที่จะเอาชนะศัตรูได้ ว้าว โห ในตอนนี้ได้ยินคำพูดของซูรุ่ยเมื่อครู่นี้กลุ่มเด็กๆที่กลัวว่าแผ่นดินจะไม่วุ่นวายนี้ต่างอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงร้องกรีดกราดขึ้นหัวหน้าครูฝึกจางที่อยู่อีกด้านหนึ่งกลับอึ้งจนพูดไม่ออก นี่คุณหนูสามแต่งงานนอกหมู่บ้านแล้วหรือแถมยังแต่งกับนักอัญเชิญขั้นสูงอีกด้วย ในขณะที่หัวหน้าครูฝึกจางกำลังอึ้งอยู่นั้นซูรุ่ยกลับโบกมืออัญเชิญกล่องเหล็กขนาดเล็กสวยงามออกมาไม่ผิดแน่นี่เป็นศาสตราวิเศษประเภทหนึ่งแต่พอตกอยู่ในมือของแม่ทัพซูเพราะคุณลักษณะของมันแย่เกินไปจึงเป็นได้เพียงกล่องใส่ของขวัญเท่านั้น นักอัญเชิญก็จะสะดวกเช่นนี้อยากได้อะไรแค่เรียกก็ได้มาแค่ปัดก็หายไป เอานี่เป็นของขวัญที่ข้าให้พวกเจ้า ซูรุ่ยยิ้มพลางเปิดกล่องใบเล็กเผยให้เห็นลูกอมกลิ่นหอมยั่วยวนที่อยู่ภายในและยังมีเนื้อสัตว์มารตากแห้งที่มีพลังวิญญาณอีกด้วยนี่เป็นของขวัญสุดหรูสำหรับเยี่ยมญาติและผองเพื่อนของเมืองเหมยเทอ มามามา เรียกพี่เขยแล้วพี่จะให้พวกเจ้าซูรุ่ยโบกมือไปมาพร้อมส่งรอยยิ้มอันน่าหลงไหลให้กับเด็กๆโปรดอภัยที่นางฟ้าตัวน้อยทั้งหลายไม่เคยเห็นรอยยิ้มที่มากด้วยมารยาขนาดนี้เพียงครู่เดียวก็ถูกแม่ทัพซูซื้อใจไปหมดแล้ว สวัสดีเจ้ากะพี่เขย ประโยคนี้ดังขึ้นพร้อมเพรียงกันราวกับลากเป็นเส้นตรงเสียงโห่ร้องอึกทึกครึกโครมทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของซูรุ่ยกว้างขึ้นและในตอนนี้เองคนในหมู่บ้านที่กำลังยุ่งอยู่นั้นสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นหน้าหมู่บ้านที่สุด หัวหน้าครูฝึกจางเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ คนที่อยู่ใกล้หน้าหมู่บ้านที่สุดคิดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น จึงรีบวิ่งมายังหน้าหมู่บ้านผลคือพวกเขาได้ยินเด็กๆตอบอย่างพร้อมเพรียงด้วยความตื่นเต้นพี่หญิงเสี่ยวหวานพาพี่เขยกลับมาแล้ว ซูรุ่ยนึกในใจเชื่อฟังดีมากอย่างคำกล่าวที่ว่าเด็กโตทุกคนล้วนเคยเป็นนางฟ้ามาก่อน ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบสอง ฝืนชะตาคนไร้ค่าตอนที่ สองร้อยหกสิบสาม การมาถึงของซูหว่านและซูรุ่ยทำให้หมู่บ้านที่แต่เดิมเงียบสงบกลับมามีชีวิตชีวาและครึกครื้นขึ้นมาทันที หัวหน้าครูฝึกจางอาจไม่รู้ว่าซูจั่นเป็นใครแต่คนในหมู่บ้านตระกูลซูจะไม่รู้ว่านายน้อยของพวกเขาชื่อซูจั่นได้อย่างไร เมื่อรู้ว่าซูหว่านลักพาตัวให้ซูจั่นกลับมาไม่ใช่ต้องเป็นพากลับมาผู้เฒ่าในหมู่บ้านตระกูลซูก็รีบค้ำไม้เท้าออกมาต้อนรับจากหลานชายของเขาในทันที การกระทำต่อหมู่บ้านตระกูลซูซูรุ่ยก็ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างสุภาพถ่อมตนและมีมารยาททำให้คนในหมู่บ้านต่างตกใจต้องบอกว่าคนวัยหนุ่มสาวในตระกูลผู้มีความสามารถจะต้องถูกไปสาขาต่างๆทุกๆสามปีและทุกครั้งที่มามีคนไหนบ้างที่ไม่เย่อหยิ่ง ในสายตาของผู้คนในหมู่บ้านนายน้อยและคุณหนูของตระกูลต่างไม่อาจเอื้อมได้แต่ความประทับใจของพวกเขาที่มีต่อซูรุ่ยนั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงด้วยความสูงศักดิ์และมีเกียรติแต่กลับเข้าถึงได้ของเขาและหน้าตาซูรุ่ยก็ดูหล่อเหลาเมื่อยิ้มขึ้นนั้นยากที่จะไม่ชอบ วันนี้เดิมทีเป็นวันเก็บเกี่ยวและเมื่อบวกการมาถึงของซูหว่านและซูรุ่ยหัวหน้าหมู่บ้านจึงตัดสินใจจัดงานเลี้ยงกองไฟในหมู่บ้านขึ้น และวันนี้หมูป่าที่จับได้ก็จะกลายเป็นอาหารจานหลักของตอนเย็น ผู้ที่รับผิดชอบในการย่างหมูป่าคือซูชิง สองปีผ่านไปซูชิงและความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักแม้ว่ามักจะใช้เวลาอยู่ข้างนอกท่ามกลางแสงแดดและสายฝนแต่ผิวของซูชิงนั้นดีกว่าของซูชวนน้องชายของตนเองขาวกว่ามากตอนที่เขาสวมชุดนายพรานมองไปแล้วดูผอมและนิ่งสงบเหมือนนักวิชาการแต่เมื่อเขาหยิบคันธนูแล้วม้วนแขนเสื้อขึ้นจะพบว่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเฉียบแหลมแขนของเขาก็แข็งแกร่งและทรงพลังเป็นพิเศษ เด็กหนุ่มหลายคนในหมู่บ้านตระกูลซูมีไม่น้อยแต่ซูชิงถือว่าโดดเด่นที่สุดในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านต่างเข้ามาจีบเขาแต่สองปีนี้ซูชิหมกมุ่นกับการฝึกซ้อมทักษะการยิงธนูและปฏิเสธคำสารภาพรักกับทุกคน เมื่อเวลาผ่านไปก็มีเด็กสาวมาหาเขาจำนวนน้อยลง ที่จริงมีเพียงซูชวนเท่านั้นที่รู้ใจของพี่ชายของตนเองในใจพี่ชายเขายังวางพี่หญิงเสี่ยวหวานไม่ลง ท่านพี่ให้ข้าช่วยเถอะ ไม่รู้ซูชวนปรากฏตัวขึ้นหลังซูชิงตั้งแต่เมื่อใดและในขณะที่พูดเขาได้ดึงกริชที่ติดตัวเขาออกมาแล้ว ในเวลานี้ยังมีเวลาเหลือก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่ม ผู้คนส่วนใหญ่ต่างรายล้อมรอบซูหว่านและซูรุ่ยเพื่อถามพวกเขาเกี่ยวกับเมืองเหมยเทอและตระกูลซู เกี่ยวกับความอยากรู้ของทุกคนซูรุ่ยก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญและตอบทุกคำถามเสมอ พื้นที่ในห้องครัวเมื่อเทียบกับความครึกครื้นที่อยู่ด้านหน้าดูแล้วเงียบเป็นพิเศษ ทำไมเจ้าถึงไม่ไปดูความครื้นเครงด้านหน้า ซูชิงเงยหน้าขึ้นมองที่น้องชายของตนเองเขารู้ว่าที่จริงแล้วน้องชายของเขากำลังโหยหาเมืองเหมยเทอและอยากเป็นนักอัญเชิญ อันที่จริงแล้วใครจะไม่อยากล่ะ แววซับซ้อนของซูชิงว่าพาดดวงตาไปแวบหนึ่งจากนั้นก็กลับมาสงบ มันก็ไม่มีอะไรน่าดูก็แค่นายน้อยใหญ่ของตระกูลไม่ใช่หรือเขาก็แค่ก็แค่เกิดมาดีกว่าเรา ซูชวนคิดอยู่นานและตอบกลับพี่ชายของเขาอย่างงุ่มง่ามเล็กน้อย เจ้านี่นะ เมื่อได้ยินสิ่งที่น้องชายของเขาพูดซูชิงก็ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่าอย่าพูดไร้สาระเลยคนคนนั้นเขาแข็งแกร่งมาก เมื่อชิงเห็นซูรุ่ยและซูหว่านเข้ามาแวบแรกของซูชิงไม่ใช่ซูหว่านแต่กลับเป็นซูรุ่ย สัญชาตญาณของนายพรานบอกเขาว่าชายคนนั้นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อให้ทิ้งตัวตนของนักอัญเชิญเขาก็ยังคงเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมาก และซูชิงรู้สึกถึงพลังหนักแน่นซึ่งไม่สามารถลบออกได้ที่แผ่ออกจากมาจากตัวเขา หรือบางทีมีเพียงบุรุษเช่นนี้ที่จะทำให้ซูหว่านที่เย่อหยิ่งยอมก้มหัวลงได้ ริมฝีปากของซูชิงขมเล็กน้อยเขาพยายามหนักอย่างมากมาหลายปีแล้วแม้ว่าชีวิตนี้เขาจะถูกตัดสินว่าไม่สามารถเป็นนักอัญเชิญได้แต่เขาก็ยังแอบพยายามอยู่ตลอด เขาแค่อยากจะใกล้ชิดกับนางมากขึ้นอีกนิด น่าเสียดายเมื่อพบเจออีกครั้งซูชิงก็ตระหนักได้ว่าระยะห่างระหว่างตนเองกับนางนั้นไกลเกินไป ไกลจนไม่สามารถไล่ตามได้แม้แต่เงานาง นี่คือชะตากรรมหรือ ชะตากรรมระหว่างพรสวรรค์กับไร้ความสามารถไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้หรือ พี่พี่ใหญ่ เมื่อเห็นซูชิงถือในกริดและไม่ยอมขยับเป็นเวลานานซูชวนที่อยู่ด้านข้างก็อดไม่ได้ที่จะเรียกเขาพี่หญิงเสี่ยวหวานกลับมาครานี้จะเชิญทุกคนที่เมืองเหมยเธอเพื่อไปงานมงคลของนางพี่จะไปไหม ทำไมจะไม่ไปล่ะ เมื่อได้ยินสิ่งที่น้องชายของเขาพูดซูชิงก็รู้สึกตัวอีกครั้งและยิ้มอย่างแผ่วเบาพูดว่าข้ายังไม่เคยไปเมืองเหมยเธอบางทีในชีวิตนี้อาจจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวกระมัง หมู่บ้านที่อยู่ในป่าเขายามค่ำคืนเงียบสงบและสวยงามหน้ากองไฟใหญ่ผู้คนทั้งหมู่บ้านต่างร้องเพลงเต้นรำและกินดื่มนี่เป็นเป็นค่ำคืนที่คึกคักที่สุดในหมู่บ้านตระกูลซูของปีนี้ อร่อยไหม ซูรุ่ยใช้มือข้างหนึ่งโอบเอวซูหว่านไว้และดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หมูป่าบนจานของนางแม้ว่าซูชิงจะไม่พูดอะไรกับซูหว่านแม้แต่ประโยคเดียว แต่เห็นได้ชัดว่าเนื้อจานนี้แตกต่างจากคนอื่นๆแม่ทัพซูรู้สึกไม่ดีมาก คุณอยากกินเหรอ ซูหว่านหันหน้าจากนั้นก็ยกมือขึ้นใช้ส้อมจิ้มเนื้อชิ้นหนึ่งแล้วป้อนเขาปากของซูรุ่ยและพูดว่ามา เด็กดีอ้าปาก อ้าม ซูรุ่ยกินเข้าไปคำหนึ่งหือหือรสชาติก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าคุณชอบกินฉันจะกลับไปทำให้คุณดีกว่านี้ ซูรุ่ยกินเนื้อในปากของเขาจนหมดและอดไม่ได้ที่จะกระซิบข้างหูของซูหว่านประโยคหนึ่ง ดีเลยรู้แล้วว่าคุณทำอาหารเก่งเชฟใหญ่ซูแล้ววันนี้คุณหึงอะไร ในใจฉันจำได้แค่ว่าเขาคือเพื่อนเล่นสมัยเด็กซูหว่านอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เมื่อเห็นสายตาหึงหวงของผู้ชายของตน ในใจของซูชิงคือซูหว่านคนนั้นไม่ใช่ซูหว่านคนปัจจุบัน ต่อให้ในใจเขาจะเป็นคนเดิมคนนั้น แต่ตอนนี้เขากำลังมองมาที่คุณ ซูรุ่ยบีบมือนางแน่นและน้ำเสียงต่ำลงเล็กน้อย เขาไม่ชอบสายตาที่ซูชิงจ้องมองไปที่ซูหว่านทั้งๆที่มันเฉยเมยและไม่มีอะไรพิเศษแต่เขายังคงอ่านสิ่งที่อยู่ในลึกๆจากการจ้องมองที่เสแสร้งได้ ผู้ชายคนหนึ่งรักผู้หญิงคนหนึ่งมากแค่ไหน สามารถเห็นได้จากสายตาของเขาที่มองนางได้อย่างชัดเจน ซูชิงรักซูหว่านมากและจุดนี้ซูรุ่ยรู้ดี และซูชิงนี้ สรุปก็คือความรู้สึกที่เขาให้กับซูรุ่ยนั้นแตกต่างจากความรู้สึกที่เป็นอดีตอริคนรักอย่างสิ้นเชิง ในโลกนี้มีอริคนรักประเภทหนึ่งเขามักจะนิ่งเฉยไร้ความรู้สึกเหมือนน้ำเปล่าแต่เขากลับอยู่ทุกคนทุกแห่ง คนแบบนี้รับมือได้ยากมาก ตลอดทั้งคืนซูรุ่ยไม่กินอะไรมากและได้แต่แสดงอำนาจของตนเองต่อหน้าทุกคนจากนั้นก็โอบเอวของซูหว่านและกอดไหล่ของนางกลัวว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นคู่กัน พฤติกรรมที่เหมือนเด็กน้อยผู้รู้สึกไม่ปลอดภัยของแม่ทัพซูนี้ใบหน้าของซูหว่านแม้จะเต็มไปด้วยความจนปัญญาแต่ในใจก็ยังรู้สึกว่าผู้ชายของตนไม่ว่าอะไรก็น่ารัก เอาเถอะพวกคุณสมกับการเป็นสามีภรรยากันจริงๆเลยนะ งานเลี้ยงกองไฟสิ้นสุดลงทุกคนต่างแยกย้ายกลับบ้าน เพราะครอบครัวของซูชิงและครอบครัวของซูหว่านเป็นเพื่อนบ้านกัน ดังนั้นแน่นอนว่าทั้งสองครอบครัวก็กลับทางเดียวกัน ก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่มซูรุ่ยบอกหัวหน้าหมู่บ้านเกี่ยวกับคำสั่งรวมพลว่าเดิมทีซูหยาจะมอบคำสั่งรวมพลกับพวกเขาแต่ว่าป้ายคำสั่งก็ถูกซูรุ่ยดึงออกมาก่อนเขาแค่อยากอยู่ด้วยกันกับซูหว่านและบอกเรื่องนี้กับผู้คนในหมู่บ้านด้วยปากของเขาเองและยังใช้โอกาสที่ตนเองจะแต่งงานกับซูหว่านอยากให้ทั้งหมู่บ้านไปเข้าร่วมงานแต่งของพวกเขา คลื่นอสูรกำลังมาหมู่บ้านตระกูลซูที่อยู่ในเขานั้นยากจะหนีและตอนนี้ตระกูลซูในเมืองเหมยเธอก็ต้องการใช้คนแม้ว่าวันนี้ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการเข้าถึงแต่ซูรุ่ยก็รู้สึกว่าคนทั้งหมู่บ้านนั้นเรียบง่ายและติดดินชีวิตที่มีคุณภาพนี้เป็นสิ่งที่ครอบครัวซูต้องการอย่างแท้จริง บ้านของซูหว่านอยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านเป็นบ้านหินที่เก่าแก่แต่ใหญ่มาก เพราะเมื่อก่อนคนในครอบครัวมีจำนวนมากบ้านหินจึงถูกแบ่งออกเป็นห้องนอนเดี่ยวหลายห้องทุกวันนี้แม้ว่าบุตรสาวจะไม่อยู่บ้านแต่บ้านทั้งหลังยังถูกสามีภรรยาซูเต๋อทำความสะอาดอย่างดี นายน้อยใหญ่ ถึงแม้สภาพแวดล้อมจะเรียบง่าย แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรได้โปรดท่านอย่าถือสา เมื่อกลับมาถึงบ้านของนางต่งเย่ภรรยาของซูเต๋อก็ชงชามาให้ซูรุ่ยใบหน้าของนางเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นและรอยยิ้มที่เรียบง่าย ต่างก็เป็นคนกันเองไม่ต้องเกรงใจท่านเป็นอาวุโสเรียกข้าซูจ้านก็พอ ซูรุ่ยนั้นเกรงใจมากต่อหน้าพ่อตาแม่ตาของเขา เมื่อพูดถึงเขาและซูหว่านที่อยู่ด้วยกันมานานเขาเคยเห็นพ่อตาแม่ตาหลายคนนอกจากซูเจี้ยนจวินและหลี่เหมยจเวียนซูรุ่ยยังค่อนข้างพอใจกับพ่อตาแม่ตาของเขาเหล่านี้ ในเวลานี้ซูรุ่ยยิ้มอย่างจริงใจมากและเมื่อต่งเย่เห็นรอยยิ้มของซูรุ่ยและสีหน้าของนางก็ยิ่งใจดีมากขึ้นพูดว่าเช่นนั้นข้าเรียกเจ้าว่าซูจั่นแล้วกัน เจ้าและเสี่ยวว่านต่างเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วข้าช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดห้อง พวกเจ้าก็รับพักผ่อนล่ะ ไม่ต้องลำบากขนาดนั้น ซูหว่านที่อยู่ข้างๆก็ยกมือดึงมือมารดาของนางและพูดว่าเขานอนกับข้าพวกท่านไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดห้องเขาเป็นพิเศษ ต่งเย่ แค่แค่ ซูเต๋อที่เห็นภรรยาตนเองยืนอึ้งอยู่นั้นและอดไม่ได้ที่จะกระแอมไอและดึงนางมาอยู่เคียงข้างเขาพวกเราแก่แล้วนอนดึกไม่ได้เสี่ยวหวาน ในเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็ต้องดูแลซูจั่นให้ดีๆข้ากับแม่ของเจ้ากลับห้องก่อน อือเข้าใจแล้ว ซูพยักหน้าและมองดูซูเต๋อและภรรยาของเขาออกจากห้องไปรอให้ทั้งสองกลับเข้าห้องของพวกเขาซูหว่านก็อดไม่ได้ที่จะมองดูซูรุ่ยที่อยู่ข้างโต๊ะหินและพูดว่าเป็นไงบ้าง อืมผนังกันเสียงของบ้านหินก็ดีนะภรรยาคืนนี้พวกเรา หือ ซูหว่านเหลตาและมองซูรุ่ยด้วยใบหน้าที่อันตรายและพูดว่าฉันกำลังจริงจังนะ อ้อ ซูรุ่ยยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ให้ภรรยาตนเองมองก็รู้ว่าแม่ของคุณน่าไม่มีพลังวิญญาณแม้แต่น้อย ถึงแม้พ่อของคุณจะเป็นคนธรรมดาแต่เขาก็เคยฝึกฝนมาก่อน หมายความว่าพ่อของฉันเมื่อก่อนอาจจะเคยเป็นนักอัญเชิญ เพียงแต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา ทำให้พลังวิญญาณของเขาถดถอย เมื่อได้ยินคำพูดของซูรุ่ยซูหว่านอดไม่ได้ที่จะคาดเดา สำหรับการรับรู้ของซูรุ่ยซูหว่านค่อนข้างวางใจเพียงแค่กวาดตามองไปจะไม่มีทางมองผิดแน่นอน ถูกต้องเป็นแบบนั้นแหละ เมื่อได้ยินคำพูดของซูหว่านซูรุ่ยก็พยักหน้าเช่นกันดูเหมือนว่าซูเต๋อจะเป็นคนที่มีเรื่องราวจริงๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ